ผมใช้เวลาในการดูหนังและซีรีส์เยอะมากในช่วงชีวิตของผม ไม่ว่าจะดูในโรง ดูในห้อง ดูตอนกินข้าว ดูตอนออกกำลัง ดูหลังเลิกงาน หรือแม้แต่แอบดูในระหว่าง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมพบก็คือว่า ผมดูหนังไทยหรือซีรีส์ไทยน้อยมากหากเทียบกับชาติอื่นๆ และก็พบว่าไม่ใช่ผมคนเดียวที่เป็น แต่คนส่วนใหญ่ก็ดูหนังไทยหรือซีรีส์ไทยน้อยเช่นกัน หากลองกวาดสายตาเร็วๆบนอินเทอร์เน็ตก็จะพบว่าเหตุผลของคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ดูหนังไทยหรือซีรีส์ไทย มักจะหนีไม่พ้น สามสี่ ข้อหลักๆ ดังนี้ครับ คำถามสำคัญก็คือว่าเพราะอะไรทำไมหนังไทยหรือซีรีส์ไทยโดยรวมถึงมีคุณภาพสู้ต่างชาติไม่ได้สักที และคนที่เป็นกลไกสำคัญในการรังสรรค์เรื่องราวในโลกภาพยนตร์หรือซีรีส์และจะตอบคำถามเรื่องนี้ได้ก็คงหนีไม่พ้นนักเขียนบทนั่นเองครับ
คนก็จะคิดว่านักเขียนก็คือเปิดคอมพิวเตอร์นั่งจินตนาการคิดอะไรอยู่คนเดียว แต่ว่างานเขียนบทเนี่ยเราเริ่มจากแฟนฉันมันเป็นลักษณะของการประชุม brainstorm ถามตอบช่วยกันคิดช่วยกันโยนไอเดีย
คือตอนเด็กๆเราเราชอบคิดว่าโอ๊ยเขียนบทเป็นเรื่องง่ายอ่ะ มันก็แค่เขียนหรือเปล่าดูหนังมาเยอะมันก็แค่เขียนแต่สุดท้ายแล้วแบบสิ่งที่เราจะเล่าอ่ะกับ execution ที่ใช้เล่าในในภาษาภาพยนตร์อ่ะมันไม่เหมือนกันสมมติว่าเราจะเล่าว่าแม่ไปจ่ายตลาด เราแค่เขียนว่าเออแม่ไปจ่ายตลาดแค่เนี้ยมันก็เล่าได้แล้วใช่ไหมคะแบบเป็นในภาษานิยายหรือภาษาอะไรก็ตามแต่แบบ execution ของภาพยนตร์พอมันประกอบกับภาพแล้วอ่ะมันต้องคิด execution ว่าโอเคเราจะเล่าซีนที่แม่ไปจ่ายตลาดยังไงให้มันน่าสนใจและ character มันออกด้วยเขาเป็นคนปากจัดไหมเขาเป็นคนชอบขี้โกงหรือเปล่าเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องยากมากการคิด execution ให้ให้มันน่าสนใจอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องใช้ประสบการณ์ลีลาท่าทางต่างๆที่มันต้อง experience มากๆอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่พอเราได้เข้ามาในวงการแล้วเราถึงจะรู้ว่าแบบโอเคมันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายเลย
หากเรามาลองเปรียบเทียบระยะเวลาในการเขียนบทของหนังต่างประเทศกับหนังไทย The Godfather และ Interstellar ใช้เวลาเขียนบทอยู่ราวๆ สาม ปี ส่วนมาตรฐานในการเขียนบทหนังไทยอยู่ที่ราวๆ หกถึงแปด เดือน บางเรื่องเขียนแค่ หนึ่ง เดือน และบางเรื่องไม่มีบทภาพยนตร์ด้วยซ้ำ และถ้าถามว่าทำไมอุตสาหกรรมโปรดักชันไทยถึงให้เวลาได้แค่นี้ ก็เพราะว่าทุกอย่างคือเงินครับ ระบบการทำหนังหรือซีรีส์นั้นเจ้าของเงินหรือนายทุนต้องแบ่งเงินเป็นก้อนๆว่าต้องจ่ายอะไรบ้าง ค่าตัวนักแสดง ทีมงานผู้กำกับตากล้อง ค่าเซตฉาก ค่าโปรดักชัน ค่าตัดต่อ รวมถึงค่าจ้างคนเขียนบท ทีนี้ถ้าให้เวลาในการทำงานนาน ก็แปลว่านายทุนจะต้องจ่ายเงินให้กับคนทำงานมากขึ้น ซึ่งทำให้การต่อรองเรื่องระยะเวลาในการทำงานมักถูกบีบให้สั้นลง และงบที่จะโดนตัดออกไปเป็นส่วนแรกก็คืองบในการเขียนบทนะครับ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย
เพราะมันมีความเชื่ออยู่ว่า งานบทเป็นงานที่ไม่ต้องลงทุน quote ขออนุญาต quote คำคำนี้ลง บี บี ซี ครับ งานบทเป็นงานที่ไม่ต้องลงทุน ซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ฮะหมายถึงว่าเพราะงานบทมันมันเกิดจากอย่างอย่างที่เราบอกพอมันเป็นพาณิชย์ศิลป์มัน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 เป็นการเอาศิลปะมาทำให้มันเป็นงานพาณิชย์นะครับ มันคนทำงานมันต้องมีการสั่งสมประสบการณ์ ใช้ทักษะความความรู้ใช้ทักอย่างน้อยทักษะการเล่าเรื่องต้องมีแน่ การที่มันมีคำคำพูดที่ว่า งานเขียนบทมันไม่ลงทุนมันเริ่มต้นได้เลยเนี่ยมันมันเป็นคำพูดที่ทำร้ายวงวงการนะเป็นคำพูดที่เห็นเห็นแก่ได้ไปหน่อยครับ
ภาพยนตร์อย่าเรียกว่ารายได้ไม่ดีเลย เป็นอาชีพยังแทบไม่ได้อะคนยังไงมันก็ต้องอยู่ได้ด้วยการเลี้ยงชีพเนาะ ถ้าจะทำเป็นวิชาชีพอะ มันก็ยากที่คนเก่งๆจะไปอยู่ตรงนั้น อันนี้ก็อันดับที่หนึ่ง รายได้นำมาซึ่งเวลา อย่างที่บอกว่าพอรายได้มันน้อย คนเขียนบททำอย่างเดียวไม่ได้ ไม่มีเวลาโฟกัสกับมัน งานบทเป็นงานคราฟต์อะค่ะ มันไม่ใช่ว่าเขียนเสร็จแล้วก็ใช้ได้เลยอะ
แล้วสุดท้ายแล้วเขาก็จะมาบอกว่าเธอมีเวลาแค่นี้เธออยากเก่งขึ้นเธอก็ต้องหา execution เขียนบทอะไรให้น่าสนใจภายในเวลาเท่านี้ได้ สุดท้ายแล้วเราต้องไปแข่งกันที่เวลาหรอ สุดท้ายแล้วเราการจะการจะจ้างคนเขียนบทเก่งๆสักคนอ่ะต้องแข่งกันหรอว่าฉันมีเวลาเดือนหนึ่งใครเขียนเก่งสุดมา มันไม่ใช่ว่าใครเขียนเรื่องได้ดีสุดหรอ โอเค มันอาจจะไม่ได้ต้องถึงขั้นเขียนสิบปีแต่หมายถึงว่ามันควรจะ make sense กับเวลาที่ที่ให้เขาอะสุดท้ายเราควรจ้างคนเขียนบทหรืออะไรก็ตามอะที่มันเหมาะกับเรื่องนั้นอะไม่ใช่แบบใครเขียนเก่งสุดวันหนึ่งฉันให้เธอ บ้าหรือเปล่า
เมื่อไม่มีบทที่ดีก็ยากที่จะมีซีรีส์หรือภาพยนตร์ที่ดีออกมาได้นะครับ หากลองนึกภาพง่ายๆว่ามีบทภาพยนตร์ที่ดีอยู่ปลายทาง แต่ในระหว่างทางโดนตัดกำลังด้วยนายทุนให้เงินน้อย คนเขียนบทโดนเร่งงาน สำนักสงฆ์ไม่ให้ทำเรื่องพระ วงการแพทย์ออกมาประณาม วงการอาหารไม่ปลื้ม วงการตำรวจหรือทหารแตะต้องไม่ได้ นี่แหละครับ คือสภาพหนังหรือซีรีส์ที่เรากำลังจะได้ดู ปัจจัยที่ส่งผลให้บทโดนลดคุณภาพมีอยู่มากมายนะครับ แต่คำถามสุดท้ายคำถามสำคัญเลยคือว่า ทางออกของเรื่องนี้คืออะไร
เรารู้สึกว่าตอนนี้ทุกคนก็เริ่มให้ความสำคัญกับบทกันมากขึ้นแล้วแบบ make take time กับบทอะไรอย่างเงี้ยมีสตูดิโอหลาย ๆ ที่มากที่ประสบความสำเร็จไปแล้วเขาให้ความสำคัญกับบทมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าคนก็เริ่มให้ความสำคัญกับบทมากขึ้น แต่ก็ยังจะมีสตูดิโอแบบหนึ่งที่ ก็รู้สึกว่างานของเรามันเป็นสเกลนี้มันไม่ได้ต้องให้ความสำคัญกับบทอ่ะเขาก็ไม่ต้องปรับแก้เขาเอาดารามาคนก็ดูแล้วอะไรเงี้ยมันก็ยังเป็นอย่างนั้นแหละค่ะเรารู้สึกว่า มันไม่สามารถแก้จากแบบคนดู คนดูจะเป็นสิบล้านคนอ่ะมานั่งปากเปียกปากแฉะในกลุ่ม Facebook Netflix Thailand หรืออะไรก็ตามว่าแบบมันไม่สนุกนู่นนี่นั่นต่างๆ จะมีคนดูกี่ล้านคนอ่ะถ้าสุดท้ายนายทุนรู้สึกว่าฉันเอาแค่นี้มา ฉันจ่ายแค่นี้คนดูยังดูอยู่อ่ะฉันก็ทำได้ฉันฉันฉัน set standard ไว้อยู่แล้วว่าฉันทำแค่นี้อะไรเงี้ย มันแก้ไม่ได้อะถ้าเขาไม่เปลี่ยน mindset ของเขาเองสุดท้ายแล้วสิ่งที่ต้องแก้คือคนที่มีอำนาจอยู่ในมือ
เม็ดเงินที่มันเข้ามาสนับสนุนจากภาคภาครัฐเนี่ย มันก็เป็นเป็นอะไรที่ประหลาดคือล่าสุดเพิ่งไปดูว่ามันมีงบมันเป็นงบสนับสนุนด้านวัฒนธรรมนะครับ ประมาณ หกเจ็ด พันล้านแต่งบที่ปันๆลงมาสนับสนุนเฉพาะด้านภาพภาพยนตร์น่ะ อยู่ราวๆสิบถึงยี่สิบล้านนะครับ จาก เจ็ดพัน ล้านนะฮะ
หากมาลองกางดูงบประมาณของกระทรวงวัฒนธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยงบทั้งหมด หกพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท จะเห็นว่างบประมาณกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกนำไปใช้ในเชิงรักษาอนุรักษ์วัฒนธรรม ศิลปะเดิมของประเทศ แต่งบประมาณที่จะนำมาใช้เพื่อต่อยอดในอนาคตกลับมีน้อยมาก
คือวันนี้คนอาจจะรู้สึกว่าคนเข้าโรงหนังน้อยลงอ่ะเราไม่ได้พูดถึงโรงหนังเนาะแต่เราอาจจะมองในแง่กรุงเทพ ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นตลาดอีกเจ็ดสิบห้าจังหวัดอย่างเงี้ยรันก็คิดว่าคนไทยก็ยังอยากดูหนังไทยอยู่เพียงแต่ว่าเราเราทำได้ได้ตรงใจกับที่เขาอยากดูหรือเปล่าคือมันไม่มีหนังแบบ แมสไม่มีพี่เบิร์ดไม่มีพี่ตูนมันไม่มีอะไรที่มันเป็น ร้อยล้านพันล้านแบบที่ผ่านมาละตอนนี้ความสนใจของคนมันแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอ่ะมันเป็น niche market เรา แค่เป็นตัวเองแล้วทำ the best version ที่เราเป็นให้ดีที่สุดอ่ะ มันก็จะมีคนที่ชอบแบบเดียวกับเราอ่ะเข้ามาสนใจงานของเราถ้ามันอยู่ในระดับที่มันมันไม่ขาดทุนมันก็ไปต่อได้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่ว่าไทยเราจะไม่มีของดีนะครับ มีหนังไทยมีซีรีส์ไทยมีละครไทยที่ได้รางวัลในต่างประเทศมากมายหลายเรื่อง เป็นที่ยอมรับในระดับสากลมีคนดูอยู่ทั่วโลก หากคุณผู้ชมมีหนังไทยละครไทยหรือซีรีส์ไทยในดวงใจ ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้หน่อยครับ เพื่อใครผ่านไปผ่านมาหรือว่าตัวผมเองจะได้ตามกันเข้าไปดู ช่วยกันสนับสนุนคอนเทนต์ของไทยครับ และอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe บี บีซี ไทยด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอที่น่าสนใจในอนาคตครับ